นะครับก็เป็นช่วงพิธีดีๆนะครับในช่วงนี้นะในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับนำจิตอาสาพัฒนารวม
ค่ะ
กิจกรรมพัฒนาบริเวณอุทยานแห่งชาติเข้าพนมเบญจาเพื่อเตรียมความพร้อมในพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ โดยนายสมชาย หาญภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นำจิตอาสาพัฒนาพร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานองค์กรท้องถิ่นรวมกิจกรรมพัฒนาบริเวณอุทยานแห่งชาติเข้าพนมเบญจาหมู่ที่ 4 ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับด้านสถานที่สำหรับการประกอบพิธีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนะในวันที่ 4 กรกฎาคมถึงทำทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ที่บริเวณวังเทวดาน้ำตกห้วยโตอำเภออุทยานแห่งชาติเข้าพนมเบญจานะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะท่านก็บอกว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลได้พระราชทานโครงการจิตอาสาตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจกาหมุงว่างไฮประสกนิกรถูกมู่เล่าปรองดองสามัคคีรวมมือรวมใจกันประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่ว่างสิ่งตอบแทนให้มีความรักความผูกพันในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จังหวัดกระบี่ก็ได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้ในพื้นที่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีพลีกรรมการจัดทำนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของจังหวัดกระบี่และก็เป็นที่น่ายินดีค่ะที่ท่านทั้งหลายได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะท่านผู้ว่าวาพันนีนะเพื่อรวมมือรวมใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยค่ะ
นะครับ